สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับนานๆทีกว่าจะมานะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำออกแบบโลโก้นะครับทุกคนเป็นโลโก้ของช่องนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมได้ปล่อยแล้วนะครับทุกคนผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ขั้นตอนการกระบวนการออกแบบโลโก้เนี่ยว่าเป็นยังไงว่าผมใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ let's go นี่ครับต่อไปก็คือเราต้องออกแบบก่อนนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงส่งแบบไหนนะครับ ซึ่งเราต้องมีกระดาษแล้วก็ปากกา ซึ่งช่องเนี่ยช่องเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ iamsan นะครับทุกคนนี่แล้วก็เราก็ออกแบบเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน I am โลโก้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนนี่ขั้นตอนการออกแบบนะครับทุกคนเนี่ยดูนี่ก็ประมาณนี้เลยเนี่ยนะครับทุกคนเป็นตัว M นะครับทุกคนก็เป็น I ตัวนี้นะครับทุกคนเนี่ย I am แล้วก็ตัวนี้ก็เขียนสันนะครับทุกคนเนี่ยก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมนะครับทุกคนเป็นโปรแกรม Adobe Photoshop กับเนี่ย Adobe Illustrator นะครับทุกคนเดี๋ยวชมกันเลยนะครับ และแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนดูจากโลโก้แบบนี้นะครับทุกคนพร้อมกันหรือยังนะครับทุกคน 3 2 1เฮ้ยนี่เป็นไง ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โลโก้ของเรานะครับ ทุกคนก็ใช้เวลาเยอะอยู่นะครับทุกคนเนี่ยจะใช้โปรแกรม Photoshop กับ Illustrator นะครับทุกคนนี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ